บทที่หกสิบห้า สามรุมหนึ่ง ตอนนี้ผู้ที่ลิงโลดยินดีที่สุดคืออสูรไฟปีศาจมันความจริงเผชิญดาวคม พบผ่านธงกันพิษล่าวิญญาณมิคาดปรากฏนางงามอสรพิษเข้ามาแทนที่จึงกล่าวกับนางว่าเด็กน้อยนี้ครอบครองธงคู่มือของยอดธงยูเทียนคงท่านต้องระวังให้ดี คำพูดนี้แฝงความหมายสองใน ทั้งตักเตือนนางงามอสรพิษจะได้ประมาทศัตรู ทั้งกระตุ้นเตือนสตินางว่า สามารถครอบครองธงวิเศษที่ชาวบุริมมุ่งมา่ปรารถนา เอาเอี้ยงเกียวย่อมฟังออกว่าอสูรเฒ่ากล่าวกระตุ้นยุยง ในใจบังเกิดความชิงชังรังเกียจขยับธงวิเศษในมือตวาดว่าอสูรเฒ่า ท่านไม่ลิ้มชิมว่ารสชาติธงวิเศษของข้าพเจ้า รู้สึกไม่ยินยอมพร้อมใจกระมัง อสูรไฟปีศาจ เห็นมีปีศาจตายแทนมาคนหนึ่ง ย่อมไม่กริ่งเกรงอีกแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบระดับฝีมือของอาวเอี้ยงเกียว ดังนั้นดีดลูกคิดรางแก้วให้อาวเอี้ยงเกียวประมือกับนางอสรพิษก่อน หากแม้อาวเอี้ยงเกียวด้อยฝีมือเพียงครอบครองธงกันพิษล่าวิญญาณผืนหนึ่งเมื่อถึงเวลามันจะสอดมือเข้าไปช่วงชิงธงวิเศษมา ทั้งสามารถลิดรอนของวิเศษที่เป็นดาวคมอาวุธมันทั้งสร้างชื่อในยุทธจักรหากแม้อาวเอี้ยงเกียวมีฝีมือกล้าแข็งก็ปล่อยให้นางอสรพิษรับไว้ อย่าว่าแต่พยัคฆ์สองตัวต่อสู้กันต้องมีฝ่ายหนึ่งเพลี่ยงพล้ำมันสามารถตักตวงผลประโยชน์อย่างเต็มที่พอได้คิดแซงเป็นไม่ได้ยินคำตวาดว่าของอาวเอี้ยงเกียวยิ้มอย่างปลอดโปร่งกล่าวว่าอาศัยนางอสรพิษก็เพียงพอกับการให้เรารับมือ จะได้ฉุดลากเล่าหูเข้าไปด้วยมีคาดอาวเอี้ยงเกียวเป็นคนอาถรรพ์ทะยานฟ้าชิงชังความชั่วร้ายดุจเป็นความแค้นส่วนตัวกล่าวว่าข้าพเจ้าต่อสู้กับผู้คนยิ่งมากยิ่งดีหากเก่งกล้าสามารถก็บุกเข้ามาโดยพร้อมเพรียงอสูรไฟปีศาจหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่าเจ้าคิดต่อสู้กับผู้ใดก่อนหรือข้าพเจ้าต้องการให้พวกท่านทั้งสองผนึกกำลังลงมือ เป็นคำท้าทายตรงๆอสูรไฟปีศาจแม้หน้าหนาก็ไม่อาจทนทานได้กระโดดปราดถึงข้างกายนางงามอสรพิษกล่าวว่า ได้ยินหรือไม่ผู้อื่นกำหนดตัวพวกเราทั้งสองแล้วในยามนั้นนางงามอสรพิษตื่นตัวขึ้นคำหนึ่งในใจว่า เรามายังบึงเฉาโอเพื่อยังความตื้นลึกหนาบางของประมุขนิกายรวมเมกา หาโอกาสหยิบฉวยคัมภีร์เทวราชและบันทึกกระบี่เมฆายายต้องชิงดีชิงเด่นกับศิษย์ของสามสุดยอดบุริมเป็นเป้ารับเกาทันแทนอสูรไฟปีศาจยิ่งคิดยิ่งรู้สึกผิดท่าไม่ยอมลงมือกล่าวว่าเราไม่เคยผนึกกำลังกับผู้คนมาก่อนท่านลงมือก่อน อสูรไฟปีศาจคิดกล่าวอะไร อาวเยี่ยงเกียวพลันตวาดว่าพวกท่านล้วนรับกระบวนท่าของข้าพเจ้าพลางตวัดธงวิเศษกวาดจู่โจมใส่ศัตรูเข้มแข็งทั้งสอง อาวเยี่ยงเกียวไม่ได้ใช้ธงวิเศษมานานยามนี้พอใช้ออกคล้ายมรสุมมรุมวเราม้วนจู่โจมใส่อสูรไฟปีศาจและนางงามอสรพิษพลังธงอันเข้มแข็งกระพือชายเสื้อคนในบริเวณพลิ้วสวัยอสูรไฟปีศาจและนางงามอสรพิษคิดไม่ถึงอาวเอี้ยงเกียวมีพลังฝีมือระดับนี้ พากันอุทานดังเอ๊ะพุ่งถอยไปด้านหลังอสูรไฟปีศาจทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาลยกกระบอกงูเหมือนพิษในมือร้องว่าเด็กน้อย นี่เป็นการแสหาที่ตายของเจ้าเองนางงามอสรพิษก็ดูออกว่า อาวเยี่ยงเกียวไม่ใช่ชนชั้นธรรมดาส่งเสียงร้องว่าเด็กน้อยเมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าไม่อาจกล่าวหาเราเป็นผู้ใหญ่รังแกผู้เยาว์พลางตวัดมือได้ยินเสียงเอื้อง ในมือเพิ่มอาวุธประหลาดคล้ายทวนร้อยสายโซ่สะท้อนประกายสีเงินแวววาวเช่นหนึ่ง หัวหน้าพรรคและยาจกเห็นเช่นนั้นร้องว่าวิเศษมากนางงามอสรพิษแสดงตาขอปิดวิญญาณออกมาแล้วที่แท้ตาขอปิดวิญญาณเป็นอาวุธนอกสารระบบชนิดหนึ่งและเป็นอาวุธสร้างชื่อกับนางงามอสรพิษ ตาขอนี้หลอมจากโลหะต่างๆเป็นสีเงินแวววาวแบ่งเป็นสิบสามท่อนเชื่อมต่อกันดุจสายโซ่ปลายหนึ่งคล้องเป็นข้อมือ อีกปลายหนึ่งงองหุ้มดุจตะขอแต่ภายในกลวงซุกซ่อนพิษร้ายแรงผู้ใดถูกทำร้ายต้องตายตะขอนี้อ่อนได้แข็งได้ทั้งกวาดฟาดจี้สกัดคอเกี่ยวทิ่มแทงได้ตามใจนึก ภายใต้ตะขอปิดวิญญาณนี้ไม่ทราบค่าชีวิตชนชาวลิมไปมากน้อยเท่าใดบวกกับตะขอรูปหางแมงป่องในกลวง ยามกวัดแกว่งบังเกิดเสียงอื้ออึงสั่นขวัญวิญญาณผู้รับฟังไม่ทันประมือก็บังเกิดความแตกตื่นโลลานยามนี้นางแสดงตาขอปิดวิญญาณออกมาแสดงว่าตาเตรียมเสี่ยงชีวิตกับอาวเอี้ยงเกียว ต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตกตายจึงยินยอมเลิกราหวยกล้วยใต้สือพลางส่งเสียงสรรเสริญพระคุณกล่าวว่าอมิตรพุทธประสกทั้งหลาย ยินยอมรับฟังคำพูดอาตมาหรือไม่ หวยกล้วยใต้เสือเป็นเจ้าสำนักเซี่ยวลิมยี่ โดยเฉพาะท่านไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุญคุณความแค้นในยุทธจักรดังนั้นคำพูดของท่านมีน้ำหนักเป็นพิเศษห้าอสูรเหนือโลกและสิบจอมโฉดแม้ไม่มีไมตรีคบหากับสำนักเซี่ยวลิมแต่ก็ไม่คิดแต่ต้องต่อแยนางงามอสรพิษพอฟังลดตะขอปิดวิญญาณลงกล่าวว่าใต้เสือมีคำพูดใดอสูรไฟปีศาจก็วางท่าเครื่องโคกล่าวว่าเจ้าสำนักบอกมาอย่างเต็มที่อุยกุ้ยใต้เสือกล่าวว่าท่านทั้งสองกับประสกอาวเอี้ยง ความจริงไม่มีอะไรบาดหมางการชุมนุมในคืนนี้ ล้วนสืบเนื่องจากคัมภีร์เทวราชของสำนักเรา ไม่ทราบท่านทั้งสองมีเจตนาเช่นนี้หรือไม่ทั้งสองอึ้งไปวูบนางงามอสรพิษจึงกล่าว ฟังว่าคัมภีร์เทวราชจารึกวิชาฝีมือแกร่งกล้าวสุดยอดของสถาบันสงฆ์เราคิดชมดูเป็นขวัญตาสักคราท่านทั้งสองเมื่อมีจุดหมายอยู่ที่คัมภีร์เทวราชฉะไหนชักอาวุธคุกคามประสกอาวเอี้ยงใหญ่ไม่ใช่ขัดกับเจตนาดั้งเดิมหรืออสูรไฟปีศาจฟังถึงตอนนี้สอดคำขึ้นยกเรื่องอาวเอี้ยงเกี่ยวไม่กล่าวถึงได้เสือยินยอมหยิบคัมภีร์เทวราชให้พวกเราชมดูสักคราหรือไม่หงุยกล้วยใต้เสือกล่าวอย่างจริงจังน่าเสียดายที่ตอนนี้คัมภีร์เทวราชไม่ได้อยู่ที่อาตมา ไม่เช่นนั้นอาตมายินดีเปิดเผยแสดงต่อภายนอกนางงามอสรพิษกล่าวกับตีเชงเต้าเจี้ยงว่าบันทึกกระบี่เมคาเป็นกุญแจไขไปสู่ขุมวิชาของสำนักบูตึงจารึกเพลงกระบี่ขั้นสุดยอดเต้าเจี้ยงคงไม่ใจกว้างเช่นเดียวกับเจ้าสำนักเซี่ยวลินยินยอมเปิดเผยต่อสาธารณชนกระมัง ตีเช้งเท่าเจียงสายหน้ากล่าวว่าผิดแล้วครั้งนี้สำนักเราสูญเสียบันทึกกระบี่เมฆาอาตมาค่อยสำนึกตัวว่าด้อยฝีมือไม่สามารถคุ้มครองของวิเศษหากได้บันทึกกระบี่คืนมาก็จะเปิดเผยต่อสาธารณชน มอบต่อผู้มีคุณสมบัติเหมาะสม อสูรไฟปีศาจพอฟัง เบิร์นหน้ามายังประมุขนิกายรวมเอกะกล่าวว่าผู้แซ่ซ่ง ท่านมอบคัมภีร์และบันทึกกระบี่ออกมาเถอะ น้ำคำคล้ายกับเป็นผู้ครอบครองคัมภีร์เทวราช และบันทึกกระบี่เมฆาสืบแทนก็มีปานอาวเยี่ยงเกียวไม่อาจอดรนทนฟังแค่หัวร่อสอดคำขึ้นต่อให้ ประมุขนิกายรวมเอกะยินยอมมอบคัมภีร์และบันทึกวิเศษออกมาของทั้งสองสิ่งก็ไม่ตกไปในมือพวกท่าน อสูรไฟปีศาจถลึงตาตวาดว่า ผายลมเด็กน้อยเจ้า อาวเอี้ยงเกียวตาสาดประกายวูบดุจสายฟ้ากล่าวว่าท่านสำรวมปากคำให้ดีไม่เช่นนั้นจะได้โทษว่าข้าพเจ้าลงมือสั่งสอนท่านอสูรไฟปีศาจเดือดดาลเป็นการใหญ่กระชากเสียงว่า เด็กน้อยยโสหังไปแล้ว พลางกวัดแกว่งกระบอกงูเหมือนพิษร้องชักชวนว่าเล่าซาตระเตรียมลงมือ อสูรอมฤตรับคำ ปลดน้ำเต้าสุราดำมะเมื่อมจากกลางหลัง กวัดแกว่งจนมันเกิดเสียงอื้ออึง ยาวยิ่งเกี่ยวเผชิญศัตรูพวกมาก มีดนำซ้ำล้วนเป็นอาวุธนอกสารบบอาพิษร้ายกลับปราศจากกิจขาดเขากูร้องดังยาวนานกล่าวว่าเยี่ยงนี้จึงมีความหมาย พวกท่านลงมืออย่างเต็มที่เถอะนางงามอสรพิษพลันตวาดเสียงแหลมเล็กเด็กน้อยรับกระบวนท่าของเราก่อนพลางตวัดตะขอปลิดวิญญาณ ประกายเสียงอันแล่แปลบพุ่งจู่โจมเข้ามาก่อนอสูรไฟปีศาจก็กวัดแกว่งกระบอกงูเหมือนพิษ อสูรอมฤตควงน้ำเต้าดำมาเมื่อมแยกย้ายจู่โจมใส่อาวเอี้ยงเกียว อาวุธทั้งสามชนิดล้วนเป็นอาวุธที่สร้างชื่อให้กับคนทั้งสาม ชาวธรรมะและอธรรมพอพบผ่านหวาดหวั่นขวัญฝ่อ ทอดตาทั่วภูริมยากที่จะมีคนต้านรับได้ อย่าว่าแต่ทั้งสามผนึกกำลังลงมือ อานุภาพยิ่งน่าแตกตื่นสถานขวัญ แต่อาวเอี้ยงเกียวเยือกเย็นไม่ลนลาน รอจนอาวุธทั้งสามชนิดใกล้จู่โจมถึงพลันตวัดธงวิเศษควงเป็นวงรอบกาย อาวเอี้ยงเกียวพอลงมือก็ใช้กำลังภายในเจ็ดส่วน เห็นประกายสีทองแผ่กระจาย พลังบังบนปั่นป่วนม้วนจู่โจมใส่อสูรไฟปีศาจและพวกทั้งสาม อสูรไฟปีศาจทั้งสามล้วนมีชื่อเสียงนานปี ทราบความว่าร้ายกาจเป็นอย่างดี เห็นกระแสธงม้วนทะลักถึงในเลยกล้าปะทะตรงๆ พากันพุ่งถอยออกไปวาเสร็จหลบเลี่ยงจากท่าจู่โจม อาวเยี่ยงเกี่ยวพอใช้กระบวนท่าแรก ท่าที่สองก็ตามติดออกไปปากกล่าวว่า ดูว่าพวกท่านหนีไปที่ใดได้ นี่เป็นกระบวนท่าในแปดกระบวนท่าธงลมหวน กระบวนท่ายิ่งมายิ่งเกลี้ยวกราดดุร้าย ท่าที่สองจึงร้ายกาจรุนแรงกว่าท่าแรก นางงามอสรพิษเห็นเช่นนั้น ร่ายรำตะขอปลิดวิญญาณ บังเกิดเป็นประกายสีเงินผืนหนึ่งคุ้มครองตลอดทั้งร่างไว้ร้องว่า เด็กร้ายกาจมีฝีมือจริงๆอสูรไฟปีศาจพุ่งถอยมาด้านข้างวาเซตหลบเลี่ยงจากด้านตรง ฉกฉวยโอกาสที่ท่าที่สองของอาวเยี่ยงเกี่ยวสิ้นสุดลงท่าที่สามยังไม่เริ่มขึ้นพันเสือกระบอกงูพิดอกร้องชักชวนว่า ไม่ต้องสนใจมันบุกในเสียงร้องจี้กระบอกงูเหมือนพิษใส่ชายโครงข้างขวาอาวเอี้ยงเกี่ยว พร้อมกันนั้น อสูรอมฤตขวงน้ำเต้าดำมะเมื่อมบังเกิดเสียงอื้ออึงหวดกระแทกใส่ไหล่ซ้ายอาวเอี้ยงเกี่ยว นางงามอสรพิษขยับข้อมือขวาตาขอปิดวิญญาณพุ่งวาบใส่ไปหูอาวเอี้ยงเกี่ยวด้วยความรวดเร็วแม่นยำสุดแสนทั้งสามพากันใช้ท่าไม้ตายแยกย้ายจู่โจมใส่จุดสำคัญแห่งหนึ่งคนในบริเวณชมดูจนตาไม่กระพริบตื่นเต้นตึงเครียดแทนอาวเอี้ยงเกี่ยวจนตัวเกร็ง อาวเอี้ยงเกี่ยวขวัญกล้าฝีมือเข้มแข็ง เห็นเช่นนั้นหัวเราะดังกังวานกล่าวว่ามาได้ประเสริฐพางย่อร่างลงวาดธงกันพิษล่าวิญญาณเลี่ยดินออกไป ปรามุขนิกายรวมเอกาชมดูจนร้องโพล่งว่ากระบวนท่าพายุม้วนเมฆาไม่ทันขาดคำได้ยินเสียงบีดมรสุมพลังขุมหนึ่งม้วนทะลักขึ้นจากพื้นปกคลุมรัศมีสองวาอย่างแน่นหนาอสูรไฟปีศาจทั้งสามพากันใช้กระบวนท่าออกคิดจู่โจมประสบผลในคราเดียวดังนั้นทั้งรวดเร็วดุดันแม่นยำอำมหิตในเลยคิดคุ้มครองป้องกันตัว ไม่คาดกระบวนท่าเอายิ่งเกี่ยวพลันเปลี่ยนแปลพลังกดดันเพิ่มพูนทวีคูณแตกต่างกับกระบวนท่าธงที่แล้วมามากนักสร้างความตื่นตระหนกยิ่งความคิดไม่ทันสิ้นสุดขุมกำลังกล้าแข็งรุนแรงที่มวลจู่โจมมาถึงคิดกระโดดพุ่งถอยก็ไม่ทันท่วงที ได้ยินเสียงระเบิดกึกก้องเงาคนพุ่งกระจัดกระจายผสานกับเสียงแผดร้องดังขึ้นนางงามอสรพิษถูกกระแทกง่ามมือฉีกขาด โลหิตไหลซึม ฝืนใจยึดถือตะขอปิดวิญญาณ ยืนอยู่ที่ห่างไปสองวา อสูรไฟปีศาจหน้าขาวซีดดังทองทา ประกายตาแตกซ่านทอแวววาดวันควันเสีย ที่สาหัสที่สุดคืออสูรอมฤตต้องกระแทกนั่งลงบนพื้น มุมปากปรากฏโลหิตไหลซึม ได้แต่หอบหายใจถ่ายเดียว เอายิ่งเกี่ยวลดธงวิเศษ ปลายแหลมของยอดธงชี้ลงดินกล่าวว่าเป็นอย่างไร เห็นทั้งสามสงบปากคำจึงกล่าวสืบต่อ บอกต่อท่านทั้งหลายตามความสัตย์ กระบวนท่าธงของสำนักอาจารย์เรา มีทั้งสิ้นแปดกระบวนท่า ข้าพเจ้าใช้ท่าที่เจ็ดออกไปแล้ว พวกท่านหากมีความสนใจข้าพเจ้า จะใช้ออกไปจนหมดสิ้น อสูรไฟปีศาจอย่างไรมีชื่อเสียงนานปี ยอมเสียชีวิตไม่ยอมเสียหน้าขยับกระบอกงูเหมือนพิษกล่าวด้วยน้ำเสียงเกลี้ยกราด จิตใจขาดเขา เด็กน้อยลงมืออย่างเต็มที่ ประมุขนิกายรวมเอกาพลันร้องว่าท่าที่แปดลมคลุ้มฝนคลั่ง มีคาดคำพูดนี้ กลับช่วยชีวิตอสูรไฟปีศาจทั้งสาม หาวเอี้ยงเกี่ยวพอฟังกลับฉุกใจคิดเปลี่ยนความตั้งใจแต่กลางคันซุกเก็บธงกันพิษล่าวิญญาณกล่าวว่าคำพังเพยมีว่าไว้ อภัยคนได้พึงอภัย ข้าพเจ้าเปลี่ยนความตั้งใจไม่ใช้ออกแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นไม่เพียงเหนือความคาดหมายอสูรไฟปีศาจและพวกแม้แต่หุยกล้วยไต้ซือและพวกที่ด้านข้างก็ชมดูจนงงงันบุก ผู้ที่ผิดหวังที่สุดคือประมุขนิกายรวมเอกะถามพระองค์ว่าเพราะเหตุใด หาวเอี้ยงเกี่ยวคำนึงในใจท่านผิดหวังแล้วกระมังท่านคิดฉกฉวยโอกาสนี้ ร่ำเรียนไม้ตายของสำนักอาจารย์ในเลยง่ายได้ปานนั้น ในใจครุ่นคิดปากกล่าวอย่างเฉยชา แปดกระบวนท่าธงลมหวน ไม่ใช้โดยพละการเมื่อใช้ออกไม่ยอมยั้งฝีมือ เห็นแก่หลักมุทิตาของฟ้า ข้าพเจ้าไม่คิดก่ออาถรรพ์การฆ่าฟันเกินไป ยามนั้นนางงามอสรพิษกล่าวกับอสูรไฟปีศาจว่าพวกท่านห้าอสูรเหนือโลกเป็นอย่างไรกระทั่งกระบวนท่าเดียวก็รับไม่ได้พางบุ้ยปากไปยังอสูรอมฤตที่นั่งโคจรพลังรักษาบาดเจ็บอสูรไฟปีศาจกล่าวอย่างกระดากระเดืองก่อนหน้านั้นมันพ่นสุราพิษเสื่อมสูญพลังฝีมือจึงเพลียงพล้ำเสียทีต่อกระบวนท่าธงของอาวเอี้ยงเกี่ยว นางงามอสรพิษขบกรามกล่าวว่าวันนี้พวกเราเสื่อมเสียหน้ามากแล้ว อสูรไฟปีศาจเคยมีความผูกพันกับนางงามอสรพิษดังนั้นคล้อยตามว่าขอเพียงท่านลงมือเสี่ยงชีวิตเรารับรองไม่หดหัวในกระดองเต่าแน่นอน เอาเยี่ยงเกี่ยวเห็นทั้งสองซุบซิบสนทนาไม่ทราบคิดเล่นลวดลายใดดังนั้นตวาดว่า พวกท่านสุบซิบอันใด หากทราบสถานการณ์ก็หลุบหางใส่หัวไป อสูรไฟปีศาจขู่คำวรามว่าไม่ง่ายดายปานนั้น พวกเรายังไม่รับทราบวิชาฝีมือแท้จริงของเจ้า อาวยิ่งเกี่ยวเดือดดาลเป็นการใหญ่กล่าวว่ายมบาลกำหนดให้ตายยามสาม ไม่อาจรอดถึงยามห้าพวกท่านงมงายไม่รู้สำนึกอย่าได้โทษว่าข้าพเจ้าโหดเหี้ยมอำมหิตไป พางล้วงมือไปในอกเสื้อ พอชักกลับออกมาในมือเพิ่มขลุ่ยยกมรกตเหล่าหนึ่งตวาดว่าธงขลุ่ยมรกตล้วนเป็นไม้ตายของบุลิมพวกท่านตายใต้ของวิเศษนี้แม้ตายก็คู่ควรอสูรไฟปีศาจและนางงามอสรพิษพอฟังต่างตวาดว่าเด็กน้อยยามคนไปแล้วในเสียงตวาดพากรลอยตัวถาโถมเข้ามาเอายิ่งเกี่ยวควางขลุ่ยมรกตตวาดว่ามาได้ประเสริฐพลางกวัดแกว่งคุยเสียงขลุ่ยวีดวิวพลันดัง อสูรไฟปีศาจและนางงามอสรพิษก็ร่ายรำอาวุธนอกสารบบทั้งสองเข้าหาคนทั้งสามเปิดฉากต่อสู้กันอีกคราชั่วพริบตาผ่านไปห้าหกกระบวนท่า ยอดฝีมือต่อสู้กัน ยาวหนึ่งนิ้วเข้มแข็งหนึ่งส่วนก่อนหน้านี้ธงกันพิษล่าวิญญาณของอาวเอี้ยงเกียวแม้ไม่ใช่อาวุธขนาดยาวแต่ผืนธงกว้างขวางพอบรรจุกำลังภายในเข้าไปยามสะบัดกวัดแกว่งไม่อาจเข้าใกล้ในรัศมีเจ็ดเสียยามนี้ขลุ่ยมรกตแม้เป็นอาวุธวิเศษชนิดหนึ่งแต่อานุภาพอยู่ที่เสียงขลุ่ยหากใช้ประกระบวนท่าแม้แหลมคมกว่าอาวุธทั่วไป เพียงแต่คิดสยบศัตรูเข้มแข็งทั้งสองนี้ยังไม่ง่ายนักอสูรไฟปีศาจพอประกระบวนท่ากับอาวเอี้ยงเกียวหลายท่าพอพบว่ากระบวนท่าขลุ่ยของอาวเอี้ยงเกียวไม่กล้าแข็งเท่ากระบวนท่าธงดังนั้นคึกคักอโคตวาดว่าเด็กน้อยครั้งนี้เจ้าคิดผิดแล้วคำพูดแม้กล่าวกับอาวเอี้ยงเกียวแต่ก็ร้องชักชวนนางงามอสรพิษอีกโสดหนึ่งนางงามอสรพิษควงตะขอปิดวิญญาณเร่งร้อนกว่าเดิมร้องเสียงแหลมเล็กครั้งนี้ไม่อาจปล่อยปละละเว้นเจ้าอีกอาวเอี้ยงเกียวบังเกิดโทสะพุ่งขึ้นทุ่มเทกระบวนท่าในสิบสองท่าขลุ่ยฟ้าลั่น ครอบคลุมใส่ศัตรูเข้มแข็งทั้งสองอึดใจเดียวใช้ถึงท่าที่สิบ ขณะจะใช้ท่าสิบเอ็ดออกพลันฉุกคิดขึ้นเราไม่อาจให้ประมุขนิกายรวมเอกะขโมยเริ่มเรียนกระบวนท่าที่สิบเอ็ด สิบสองของสิบสองท่าขลุ่ยฟ้าลั่นได้ พอได้คิดอากับกริยาชะงักงันวูบอสูรไฟปีศาจและนางงามอสรพิษมีประสบการณ์ต่อสู้ช่ำชองเพียงไหนพอเห็นอาวเยี่ยงเกียวหยุดมือแต่กลางคันไม่ยอมปล่อยปลาละเว้นโอกาสดีงามพากันโหมจู่โจมมาเห็นกระบอกงูพิษกวัดแกว่งเป็นเงาดำกลุ่มหนึ่งตาขอปิดวิญญาณบังเกิดเป็นประกายสีเงินผืนหนึ่งกลุ่มจู่โจมเข้ามาโดยพร้อมเพรียงอาวเยี่ยงเกี่ยวบังเกิดเพลิงโทสะลุกฮือโหมขยับครุยมรกตในมือลอยตัวดุจเหยี่ยวใหญ่กลับทะลวงเข้ามายังกระแสลมหนึ่งดำหนึ่งเงินทั้งสองขุมอาวเยี่ยงเกี่ยวลงมือด้วยโทสะกวัดแกว่งคุยมรกตดังวีดวิวชายท่าร่างรวดเร็วว่องไว เคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางอสูรร้ายทั้งสองชี้ซ้ายสกัดขวาตวัดบนปิดล่างกวาดฟาดเป็นพลวันต่อให้อสูรไฟปีศาจทั้งสองลงมืออย่างสุดกำลังก็ไม่อาจคุกคามเข้าใกล้อาวเอี้ยงเกียว อย่าว่าแต่คิดเอาชัย จบบทที่หกสิบห้า